แย่แล้วนี่เราอยู่กันบนท้องฟ้างั้นเหรอ
พี่ฝนอยู่ไหนอะ
ท้องฟ้ากลางทะเลทราย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนนี่ไง
อยู่ไหนอะหาไม่เจออะ
อยู่ข้างบนนี้เงยหน้ามองขึ้นมาเร็วเข้า
อ๋องั้นเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะ
ลงไปข้างล่างลงยังไงอ่ะตอนนี้พี่ฝนติดอยู่บนหลังคา
พี่ฝนลงมาได้แล้วทำอะไรอยู่อะ
ติดอยู่บนหลังคาฉันหาทางลงไม่เจอ
กระโดดลงมาเลย
เดี๋ยวก่อนนะทีนี้ดูท่าทางจะแปลกๆชอบกลนะพวกเรา
ทำไมอยู่ดีๆล้อรถถึงวิ่งได้เองอย่างนั้นน่ะ
ล้อรถวิ่งได้เองงั้นเหรอ
ที่สำคัญคือตอนนี้เราลงลงไปยืนบนพื้นไม่ได้อะ
พี่ฝนก็ลงไปยืนบนพื้นเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ยืนได้แล้วแฮะ
ทำไมฉันก็เดินขึ้นไปอย่างนั้นได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนี่พี่เอกปุ๊กปิ๊กลอยได้กลางอากาศเฉยเลยเหรอ
เหมือนกับว่าภูเขาตรงเนี้ยมันจะเหลื่อมกับความเป็นจริงนะเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วที่สำคัญล้อรถวิ่งเองได้ด้วยแล้วขอบอก
จะไปเก็บของได้ไงเนี่ยติดอยู่นี่เต็มไปหมดเลย
ทำไมอ่ะ
แล้วจะประกอบรถไปยังไงเนี่ย
เอ้าแย่แล้ว ดูเหมือนว่าปุ๊กปิ๊กจะยังอยู่ข้างบนลงมาไม่ได้นะพวกเรา
ฉันว่าอยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนฉันเปิดประตูบ้านไม่ได้
ประตูบ้านก็เปิดไม่ได้ประตูรถก็ดึงไม่ออก
จริงเหรอ
อืม
เราจะทำยังไงกันดีดูท่าทางจะแย่กันไปใหญ่แล้วนะแบบเนี้ย
พี่เอกคิดว่าเราควรรวบรวมของอ่ะปุ๊กปิ๊กไปไหนอะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
ข้างบนวิวดีจัง
ลงมาก่อนก่อนที่นายจะตกลงมา
ไม่ตกก็ดี
นี่ไงนายกำลังตกลงมาแล้วจริงด้วย
ฉันกระโดดฉันไม่ได้ตก
เราต้องรวบรวมของที่จำเป็นที่จะต้องออกเดินทางกลางทะเลทรายก่อนนะ
ใช่แล้วพี่ฝนรวมมากองรวมกันไว้ก่อนเผื่อจะทำอะไรได้
แล้วชิ้นไหนใช้ได้มั่งไม่ได้มั่งอ่ะ
หยิบมาให้หมดเท่าที่พอจะหยิบได้นั่นแหละ
อืมหยิบมาให้หมดแล้วชิ้นไหนหยิบได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันขนาดประตูบ้านยังเปิดไม่ออกเลยพวกเรา
แต่ว่าฉันเจอประตูห้องน้ำอยู่ทางนู้นน่ะ
ฮะนายเจอประตูห้องน้ำเหรอ
ประตูห้องน้ำกระเด็นมาอยู่ด้านหน้าฉันเก็บไว้ละ
โอ้นั่นไงทางลอดของพวกเรา
ทางรอดของพี่ฝนคนเดียวนี่
เดี๋ยวก่อนนี่ไงพี่ฝนหยิบอะไรไม่ได้หยิบได้แต่ล้ออย่างเดียว
เดี๋ยวพี่เอกเอาล้อกับประตูอะไรประกองไว้ก่อนนะ
นี่ไงหยิบได้แต่ล้ออย่างเดียวมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอะไรกิ้งไปเมื่อกี้ <laughs> ฮะอะไรกิ้งไปเมื่อกี้นี้งั้นเหรอ
เหมือนจะเป็นกระเทียมอ่ะ
กระเทียมเหรอ
ใช่ฉันหยิบแล้วปล่อยปุ๊บก็วิ่งไปเลย
ดูท่าทางเครื่องยนต์นี้ก็ใช้ไม่ได้นะพวกเรา
มีเครื่องยนต์แต่ไม่มีน้ำมันแล้วจะไปกันยังไงเนี่ย
ก็นั่นนะสิจะไปกันยังไงอะ
โอ้ ตกใจหมดเลย
ตกใจเรื่องอะไรงั้นเหรอ
พี่เอกหยิบฝาห้องน้ำมาแล้วมันปลิว
มันลอยได้เหรอ
ตกใจไงลอยขึ้นไปข้างบนเฉยเลยอ่ะ
เราจะต้องมีวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ก่อนนะพวกเรา
จะแก้ไงรถก็หยิบไม่ได้
รถก็ขับไม่ได้ตอนนี้น้ำมันก็ไม่มีเหลือแต่อันนี้ก็เรียกว่าพ่วงข้างใช่ป่ะ
อันเนี้ยเหรอรถสาลี่เนี่ยเหรอ
รถสาลี่เนี่ยขับไปได้หรือเปล่า
ก็ขับได้นะจะขับให้ดู
เดี๋ยวก่อนเอาพี่เอกไปหยิบอะไรมา
อืมได้แค่หม้อน้ำมาเนี่ย
แต่ว่าไม่มีน้ำมันเราเข้าไปประตูบ้านข้างในไม่ได้นะ
น้ำมันไม่มีน้ำไม่มี
แล้วเราจะทำยังไง
อาหารก็ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวก่อน พี่ฝนมีความคิดอะไรบางอย่าง
ทำไรอ่ะ
ลองประกอบล้อประกอบรถใช้เองดีมะ
ประกอบประกอบยังไงไม่มีอะไรมีแค่ฝากระโปรงรถแค่นั้นเองอ่ะ
ก็นี่ไง เราลองประกอบรถใช้เองดูมันว่า ถ้าเกิดเรื่องประหลาดประหลาดแบบนี้ในทะเลทรายเราอาจจะใช้วิธีการประกอบรถขับไปเองได้นะ
แล้วจะขับไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อน
ไปยังไงได้
นี่ไงมีล้อแล้วสองล้อเพราะฉะนั้นรถปกติเนี่ยนะจะต้องมีสี่ล้อเอออะเดปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
นายใช้พ่วงข้างขับรถได้เหรอ
ก็ขึ้นไปยืนบนพ่วงข้างมันวิ่งไปเองอ่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันได้ดีมาก
แต่ว่าบังคับทางไม่ได้หรอกนะ
บังคับทางไม่ได้เหรอ
ใช่วิ่งไปแบบมั่วๆเลยอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กงั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปกันคนละคัน
พี่ฝนอย่างนี้มันจะไปได้ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวลองลองดูลองดู
เดี๋ยวแล้วจะไปยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนี่ไง
ฮะ
นี่ไงเดี๋ยวลองดูก่อนแป๊บหนึ่ง
ทำไมต้องนั่งลงไปอย่างนั้นอ่ะ
นี่ไงไปได้ของจริง
ฮะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปไกลด้วยพวกเรา
เหมือนรถพ่วงข้างฉันอะแต่ว่าควบคุมไม่ได้
แต่เดี๋ยวก่อนนะมันมีฝาอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้พี่เอกต้องหาล้อมา
ของพี่เอกเจอแค่ประตูของรถเนี่ยรถตู้อะ
เดี๋ยวพี่ฝนดึงอันนี้ก่อน ที่ปิดท้ายรถ
มันติดอยู่กับหน้าต่างดึงไม่ออกพี่ฝน
ดึงไม่ออกเหรอ
ดึงไม่ออกอะ
แล้วทำไงอ่ะ
ไปหาอย่างอื่นเถอะ
เอาเดี๋ยวก่อนฉันเจอกระเทียม เดี๋ยวฉันขอกินกระเทียมก่อนแก้หิว
พี่เอกเอาเป็นอันนี้ได้ไหม
อันนี้คืออะไรงั้นเหรอ
ประตูด้านหลังของรถตู้อะ
ทดลองดูได้
ก็พี่ฝนใช้ฝานั้นไปได้ฝานี้ก็น่าจะไปได้เหมือนกันละมั้ง
อ๋อเป็นความคิดที่ดีทดลองดูก่อน
เรามาต่อเป็นรูปรถงี้เหรอ
ใช่มาต่อเป็นรูปรถเรามีล้อสี่ล้อไง
อืมแปลกๆอยู่นะพี่ฝนนะ
แปลกๆยังไงอ่ะ
อ้าวพี่เอกเผลอกดปุ่ม F เข้าไป
หลุดแบบนี้ก็หลุด
ห้ามกดปุ่ม F แล้วไปไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปวันประกอบให้ดูก่อนนี่เราจะต้องนี่เลย กด กดอะไรนะกดปุ่ม Z
หมายความว่าเราไปแบบนี้ได้จริงๆอ่ะเหรอ
น่าน่าจะได้นะปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบล้อให้พี่เอกก่อน
เอายังไม่ได้ประกอบเหรอ
อ่าเรียบร้อยแล้วลองเดินหน้าดู
ต้อง ต้องมีสี่ล้อเหรอ
ใช่ต้องมีสี่ล้อแล้วก็ย่อตัวแล้วก็เดินหน้าดู
ไม่เห็นไปเลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนไปได้
ไปได้แค่นี้เหรอ
ไปได้จริงพวกเรา
หลบหน่อยนะฉันจัดการเอง
ไปได้จริงแต่แบบว่าไปช้ามาก
ฉันมีความรู้สึกว่าหน้าเราทะลุออกไปข้างนอกรถอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะปุ๊กปิ๊กฉันตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่าอะไรอ่ะ
ฉันตัดสินใจว่าเดี๋ยวนายนะประกอบล้ออันนี้แล้วก็ไปให้ได้แล้วเดี๋ยวพี่เอกนานนั่งอันนั้นไป
อะไรพี่ฝน
ประตูห้องน้ำ
ประตูห้องน้ำกันเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เอกใช้ประตูห้องน้ำแล้วเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กใช้พ่วงข้างแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะใช้อันนี้ไปรถประกอบเอง
อ๋อถ้าอย่างนี้เราก็น่าจะพอผ่านไปกันได้ละมั้ง
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้าก็แล้วกันนะ
เอาไปแล้วเหรอน่ะ
ไปแล้ ว
แล้วทำไมรถพี่ฝนไปเร็วขนาดนั้นน่ะ
พวกพี่พี่เอกตามมานะ
เดี๋ยวฉันยังประกอบไม่เสร็จเลย
รีบตามมาเร็วเข้าตอนนี้พี่ฝนไปแล้วอยากจะบอกว่ารถที่ประกอบเองซิ่งไปไกลมากเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรถไปแล้ว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
รถไปแล้วทำไงอ่ะ
อ้าว แล้วทำไมเหลืออยู่คนเดียวอ่ะ
รถซิ่งไปข้างหน้าแล้ว
รถซิ่งไปข้างหน้าหมายความว่าไงอ่ะ
รถไปข้างหน้าคนเดียว
อ้าวแล้วไปได้ไงพี่ฝน
ก็รถซิ่งไปข้างหน้าเลยแล้วนี่พี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนนี่ไง
ข้างบนนะ
ข้างบนหัวอยู่เนี่ย
ลอยอยู่เหรอ
ลอยอยู่ข้างบนเนี่ยกำลังลงอยู่
ลงมาก่อนเร็วเข้ารถพี่ฝนหายไปเออเออเอออะไรเอ้าไปได้สองคนเหรอ
ฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประตูห้องน้ำไปได้สองคนเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
ต้องลองดูสิ
ลองดูไหมลองดูไหมพวกเรา
เอาขึ้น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 
อ่ะเร็วเข้าเร็วเข้า
แล้วพี่เอกก็กระโดดขึ้นไป
อ่ะไปเลยไปเลยแบบนี้ไปเลย
แบบนี้นะ
อ่ะไปเลยไปเลย
เฮ้ยไปได้จริงด้วยแฮะ
ฮะไปได้ของจริงเอาตั้งใจไปนี่ไปได้จริงด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไงอยู่ข้างๆนี่ไง
อยู่ข้างเกาะไว้นะ
ก่อนแล้วก่อนแล้ว
เฮ้ยไปได้จริงด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ไปได้จริงไปได้หลายเมตรด้วยพวกเรา
งั้นเดี๋ยวลองดูดิ ฮึบ
ไปเล
โอ้
ย
ย
ไปไหนไปไหน หายไปไหนอ่ะ
ที่ไหนเนี่ยมีแต่ดวงอาทิตย์เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนกลับมาก่อน
ดวงอาทิตย์หายไปแล้วพี่ฝน
ดวงอาทิตย์หายไปได้ยังไง
อ้าว
อยู่ไหนอ่ะ
สุดขอบโลกไปแล้ว
สุดขอบโลกตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ตรงไหนเหมือนกันน่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนออกเดินตามหาก่อน
พวกนั้นทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวก่อนตกใจหมดเลย ไปไหนมา
ไป ไปสุดขอบโลกมา
ไปสุดขอบโลกหมายความว่าไงอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มีคนบอกว่าจะกลับมาไหม
จะกลับมาไหมงั้นเหรอ
แล้วเขาก็ให้อะไรมาด้วย
เขาให้กลับมาได้เหรอ
นี่ไงให้อะไรมาด้วยเนี่ย
ให้อะไรมา
กระเป๋าเป้
กระเป๋าเป้มาจากไหนอ่ะ
กดปุ่มไอแล้วหาที่เขียวๆวางอ่ะ
หาที่เขียวๆวางหมายความว่าไง
เขาบอกว่าน่าสงสารพวกนี้จังเลยไม่เคยผ่านทักรอบ
ผ่านแล้วพี่ฝนเคยผ่านแล้ว
นี่ไงพอเอาวางลงไปใช่ป่ะพี่ฝน
ฮะอ๋อนี่ไงมีกระเป๋าไว้เก็บของ
แล้วเอาของวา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 งอันนี้แล้วก็มัดมัดมัดแล้วก็สะพายกลับขึ้นมาได้
โอ้ของดีมากงั้นเอาอย่างนี้เราออกเดินทางกันต่อ
ไปยังไงล่ะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมันลืมอะไรบางอย่าง
ลืมปุ๊กปิ๊กไง
พวกเป็กนายอยู่ไหนงั้นเหรอ
ฉันกำลังมา
นายกำลังมา
มา
เดี๋ยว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 ก่อนพวกเป็กนั่นนายเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหมาได้ของจริงนะพวกเรา
พระเอกก็ต้องมาทีหลังสุดอยู่แล้ว
นั่นไงพวกเป็กมาจริงด้วย
ปุ๊กปิ๊กต่อได้สำเร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนนายใช้อะไรต่อ
ก็ล้อรถยนต์ไง
ล้อรถยนต์กับอะไร
ล้อรถยนต์แล้วก็นี่รูปภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนายใช้รูปภาพเพื่อนนายมาทำเป็นรถยนต์โอ้โหมีห้าล้อด้วยพวกเรา
ฉันลองต้องนานกว่าจะรู้ว่าใส่ห้าล้อแล้วมันจะไม่หล่น
จริงเหรอพวกปิ๊ก
จะไปหล่นได้ไงก็ข้างหน้าฉันจับล้อนี้ไว้อยู่
ว่าสุดยอดไปเลยนายฉลาดสุดๆไปเลย
อ่าฉันฉลาดมานานแล้ว
แล้วพี่เอกจะไปไหนอ่ะ
กลับไปเอาของ
กลับไปเอาอะไร
นั่นไงพี่เอกมองเห็นอะไรบางอย่างที่พอจะไปได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวก่อนที่นี่มีดวงจันทร์ด้วยแฮะ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วดวงจันทร์อ่ะ
ดวงจันทร์ครึ่งซีกด้วยพวกเรา
วันนี้ต้องเป็นข้างแรม
ข้างแรมหมายความว่าไง
ข้างแรมไงไม่ใช่ข้างขึ้นมีครึ่งเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันนี้เหรอเอาพวกปิ๊กนายลอยไปไหนอ่ะ
อ้าพี่เอกชนน่ะ
ลอยไปได้ด้วยแฮะ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
รีบลงมาเร็วเข้า
ฉันก็อยู่นี่ไงมองไปไหนอะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้นายลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่ใช่เหรอ
ฉันว่าพี่ฝนน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วแหละ
ปัญหาอะไรที่ไหนล่ะพวกปิ๊กแล้วนั่นพี่เอกจะไปไหนงั้นเหรอ
พี่เอกจะลองลากนี่เลยที่พ่วงข้าง
แล้วมันไปได้เหรอ
ก็เมื่อกี้เห็นปุ๊กปิ๊กยังวิ่งไปได้เลยอะ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้ฉันนั่งนั่งไปกับนายได้นะปุ๊กปิ๊ก
นั่งได้ก็ขึ้นมา
อ่ะลองขึ้นแล้ว
ไปเลย
ไปเลย
ไม่ไปแฮะ
เฮ้ยไปได้จริงพวกเรา ปุ๊กปิ๊กรอฉันด้วย
อ้าวแล้วไหนบอกขึ้นมาแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้นะสงสัยเราจะต้องแยกกันออกออกเดินทางนั่นทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นจะต้องไปแบบนั้นเหรอ
ไปแล้วนะ ต้องไปท่านี้ท่าเดียวกับซันจิเลย
อ๋อสุดยอดเลยแสดงว่าพ่วงข้างอันนี้ก็ไปได้
ไปได้แต่ช้า
ไปได้แต่เช้าไม่เป็นไร ตอนนี้เรายังพอมีชีวิตอยู่รอดอยู่ได้ครึ่งทาง
ก็ดีกว่าวิ่งไปอะนะ
ใช่ดีกว่าวิ่งไปนี่ปุ๊กปิ๊กมาแรงมาก
ทำไมพวกนี้ช้าจังเลยอะ
ฉันจะต้องเดินไปแล้วล่ะเพราะว่าฉันนั่งพ่วงข้างไปด้วยไม่ได้
ทำไมนั่งไม่ได้อะ
นั่งได้แค่คนเดียว
ลองนั่งหลายๆคนก็ได้พี่ฝน
นั่นไงพี่เอกไปได้จริง
มันบังคับทางไม่ได้อะ
งั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องออกตามหารถประกอบของพี่ฝนก่อน
แล้วจะไปตามหาที่ไหนตอนนี้
ตามหาข้างหน้านี่ไงเดี๋ยวก็เจอ
มืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวฝนตกด้วยเนี่ย
มืดแล้วเหรอ
เหมือนฝนจะตกเลย
ฝนไม่ตกหรอกตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าสิบเมตร
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วใช่เปล่า
ใช่ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งเพราะว่าเรารู้แล้วความลับที่แท้จริงก็คือจะต้องมีล้อห้าล้อ
มาขึ้นรถกัน
ขึ้นรถไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะพาไป
<laughs> นั่นพ่วงข้างไม่ใช่เหรอ
พ่วงข้างเดี๋ยวดันไปขึ้นรถไปดิ
เดี๋ยวจะพาไปใช่ป่ะ
มันเหมือนรถสาลี่ไง
มันไปไม่ได้พี่เอก
ไม่ใช่พี่ฝนก็ขึ้นมาก่อนดิ
มันขึ้นไปไม่ได้ไง
รีบไปเถอะ
มันมืดมากแล้วนะเนี่ย
พี่เอกรู้สึกว่าข้างหน้าจะมีพายุทราย
อ่ะเดี๋ยวก่อนเหมือนเจออะไรบางอย่าง
แย่แล้ว
ไม่ใช่รถที่พี่ฝนประกอบนะมันเป็นก้อนหิน
พายุทรายจริงด้วย
ฮะ พายุทะเลทรายเหรอ
ทำไงกันดีเนี่ย
หาทางหลบหาทางหลบ
จะไปหลบที่ไหนเราอยู่กลางทะเลทราย
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
โอ้แสบตาไปหมดแล้ว
ทำไงดีพวกเรา
ตรงนั้นมีก้อนหินอยู่
มีก้อนหินต้องหลบก่อน
ไปหลบกันดีกว่าพี่ฝน
หลบข้างหลังก้อนหินเราจะรอดใช่ไหม
โอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้รู้แล้ว เราจะต้องหาบ้านหลบ
ก้อนเล็กเกินไปอ่ะ
เราจะต้องหาบ้านหลบ
อืมถ้าเป็นภูเขาน่าจะหลบได้อยู่นะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
ปุ๊กปิ๊กก็ลอยออกไปแล้วไง
ลอยไปไหนอ่ะ
ก็เขาลอยออกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ลอยไปทางไหน
ลอยตรงไปตรงนู้นน่ะ
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ตอนนี้ท่านน่าจะอยู่ที่ไม่สวรรค์ก็อะไรสักอย่างนึง
เดี๋ยวก่อนฉันกำลังตามพวกนายไป
อืมฉันวิ่งมาเร็วเกินไปแล้วฉันก็ปลิวออกไปนอกโลก
ปลิวออกไปนอกโลกทะเลทรายเลยเหรอ
ปลิวเหมือนพี่เอกตอนแรกอ่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะสลบไปแล้วเพราะความหิว
นี่ไงมีแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วว่าปุ๊กปิ๊กปลิวออกไปนอกโลก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กรอฉันแป๊บหนึ่งฉันกำลังตามนายไป
พวกเราไม่ได้ปลิวอ่ะพี่ฝน
ใช่พวกเราแค่เป็นลม
อืมตอนนี้ทรายเข้าตา
ใช่ทรายเข้าตาก็เลยเป็นลม
ทำไงกันดีเนี่ย
นี่ไงตอนนี้เมืองแห่งท้องทะเลทรายกลับมาเป็นปกติแล้ว
แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเข้าบ้านไม่ได้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะเราจะต้องมีชีวิตรอดอยู่กลางทะเลทรายต่อไป
ก็คงต้องแบบนั้นแหละนะพี่ฝนนะ ไปพวกเราประกอบรถกันต่อดีกว่า